สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาคุณผู้ชมมาชมบ้านสวยค่ะ ที่มีความหรูหราในสไตล์ทัสคานีนะคะ ที่อยู่ใจกลางเมืองศรีราชาเลยค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าคาซ่า ลีเจนต์ศรีราชาสวนเสือค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ภายในโครงการค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Double Security ตลอด 24 ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกับการเข้าออกด้วยระบบ Key Card Access ค่ะ มีกล้อง CCTV รอบๆ โครงการนะคะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ เข้ามาบริเวณด้านหน้าโครงการก็จะเจอกับสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีเครื่องเล่นของเด็กๆด้วย และก็ยังมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส ซาวน่า แล้วก็สปานะคะให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ รอบๆ โครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ทั้งโรบินสัน เซ็นทรัลศรีราชา โฮมโปรศรีราชาค่ะ ยังอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเจปาร์คนะคะ แล้วก็สวนเสือศรีราชาอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังอยู่ใกล้กับสถานพยาบาลนะคะ ทั้งโรงพยาบาลสมิติเวชและก็โรงพยาบาลพญาไทค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งศึกษานะคะ ทั้งโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาค่ะ บ้านหลังนี้น่าอยู่จริงๆนะคะ อยากให้ทุกท่านตามมิ้วไปชมกันเลยไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่มิ้วพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 351/46 ค่ะ อยู่ที่ซอย 11 ของโครงการนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ 2 ชั้น มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และก็ 2 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 68 ตารางวา ถือว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งบริเวณด้านหน้านะคะ ท่านสามารถที่จะตกแต่งเป็นห้องรับแขกได้สบายๆเลยค่ะ มุมหนึ่งสามารถวางชั้นวางทีวี แล้วก็ชุดเครื่องเสียงต่างๆ วางตู้โชว์ได้ อีกมุมหนึ่งก็สามารถวางเป็นชุดรับแขกค่ะ โซฟาตัว L หรือว่าจะเป็นโซฟาเบดขนาดใหญ่ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนที่มีพื้นที่กว้างมากๆค่ะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ท่านสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และที่ห้องโถงนะคะก็จะมีกระจกค่ะ รอบๆตัวบ้านนะคะ ท่านสามารถเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงแดดจากธรรมชาติ และก็ระบายอากาศได้ และก็สามารถมองสวนสวยๆบริเวณรอบๆตัวบ้านได้ค่ะ ห้องครัวที่ชั้น 1 ค่ะ จะมีการกั้นพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ มีประตูบานสไลด์ค่ะ กั้นพื้นที่ไว้ เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารก็จะได้ไม่ออกไปรบกวนบริเวณด้านนอกค่ะ ภายในห้องครัวมีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งส่วน top ค่ะ ที่สามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ วางอุปกรณ์การทำครัวได้ค่ะ มี hood สำหรับดูดควันนะคะ มี sink สำหรับล้างจาน สามารถวางตู้เย็นไว้อีกมุมหนึ่งของห้องครัวได้ค่ะ และที่ห้องครัวก็สามารถเปิดประตูออกไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ที่ท่านสามารถต่อเติมทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ที่ชั้น 1 มี 1 ห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ ทั้งอ่างล้างหน้า ฝักบัว และก็ชักโครกค่ะ ที่ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ และทุกๆ ห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่เป็น King Size นะคะหรือว่า 6 ฟุตได้เลยสบายๆ และก็มีพื้นที่เหลือค่ะที่สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็โต๊ะทำงานได้ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งมุมค่ะ ที่สามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ สามารถ built in ค่ะเป็นตู้เสื้อผ้า วางเป็นโต๊ะกลางสำหรับจัดเก็บนาฬิกาและก็ accessory ต่างๆนะคะ และอย่างที่มิวบอกค่ะว่าภายในห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ และก็ยังสามารถวางโต๊ะทำงานในห้องนอนได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ท่านสามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าทำเป็นมุม walk-in closet หรือว่ามุมสำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าก็ได้ค่ะ ภายในห้องน้ำของห้องนี้ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันนะคะ และก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ค่ะ ห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ให้ท่านสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ วางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งทำเป็นมุมทำงานได้เลยค่ะ และห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะคะ มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ ที่ห้องนอนของชั้น 2 ทุกๆห้องค่ะ พร้อมอยู่นะคะ เพราะว่ามีการติดวอลเปเปอร์แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศทุกห้องด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านคาซ่า เลเจนด์ ศรีราชา เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันศรีราชา จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนอัสสัมชัญ ขับตรงตามทางต่อไปอีก 7.6 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ท่านไหนที่ชอบบ้านที่มีความ luxury นะคะ แล้วก็มีพื้นที่บ้านเยอะๆ ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ รอบๆตัวบ้านที่ท่านสามารถปลูกต้นไม้ทำสวนไว้นั่งเล่นภายในบ้านได้เลย หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบปลูกผักสวนครัวไว้ทานกันในครอบครัวนะคะ ก็มีพื้นที่เยอะเลยล่ะค่ะ สามารถติดต่อสอบถามและขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดเข้ามาดูสถานที่จริงก็ได้ค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการ และที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมค่ะ วันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ EP หน้าจะพาไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ